น้อง
หัวหน้านั่นน่ะบ่หัวหน้าต่อยบ่
ลาบ พี่ต่อยลาบไก่นำกันครับวันนี้ สูตรเด็ดของบ่าวเก่ง
ตัวบอกเราถ่าตะเวนจะเข้าเว้ย
โอ้ยเอ้ย หม้อเดือดแล้ว เอามาลงมาลง นี่ทำอะไรผู้นี้ก็ได้ โอ้ ใส่ลาบ โอ้อะไอ้นั่น
ยัง
เครื่องในเครื่องใน
วัน
เครื่องในมัน
ยังนึกขำก็พอไหมเมื่อกี้ตอนเขาคนเฒ่าไปก็ปั่นไฮโลไปไหม
ของแท้เนาะ
แต่
ของแท้ก็อย่างนั้นเลย
ก็เจ้าก็บอกว่าให้มันมันได้ยายเด้อ
เออ วันนั้นลาบ
อันนั้นไม่ใช่ละไอ้วัน
เป็ดพ่อปานใดเว้ย วันนี้เปลี่ยนเมนูเป็นลาบไก่แล้ว
ยังดำไม่ใช่
มันเด้อก็ว่าไปเห็นก่อนใหญ่
มันเด้อยายเด้อจะเป็นแนวแซ่บๆให้กินเด้อ
ทีมงาน ทีมงาน
ได้แต่เออ
นอนอยู่เปทีมงานเฮา
อย่างเดียวยักหนาอย่างเดียวไหม
รับนอนอยู่เป ปกติวันนี้ไม่มีปัญหา เนาะลวกเครื่องใน เดี๋ยวค่อยซอยใส่ เป็นแต่ได้บุญหลายอยู่เจ้าอีเวียด
จักสิได้บุญสิได้บาป
ได้บาปไม่ได้บุญไม่รู้ ทีก็มีทุมีขาโอ้
ว่า ถ้าไปเฮ็ดบ่เต็มเฮ็ดบ่เต็มใจบ่ได้บุญเด้
มัน ปานเลี้ยง บ่แม่นเลี้ยงเด็กน้อยเดี๋ยวเรามันจะได้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไหม
ใกล้แล้วครับใกล้สุกแล้วที่นี่เครื่องในนะครับนี่
มันช่วยไปเรื่อยแหละ
เครื่องใน แต่ว่าตัวนี้ ยังหั่นอยู่บ่ทันแล้วอยู่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แต่ว่าใกล้แล้ว
นี่ไง
เป็นเสียบคือเก่าแหละ บัวกระเทียมนะครับ บัวกระเทียมเดี๋ยวเอาไก่ลงที่นี่
ไปลงแล้วไหมเนาะ
ไก่ลงกว่าขาหน่อยเอาไก่ลง ว้าย ยกเบิดเขียงเลยนะ
ลงนะ
ตายแล้ว เออ โอ้ <laughs> ดีเขียงหมดตกลงน้ำ แต่เขียงตกลงน้ำเหมือนวะ มวนเลยเลย เขียงวะแต่เขียงตกลงน้ำนี่ตายเลยแหละ
เลี้ยงบ่เป็นหยังดอกเลี้ยงตกลง
บัวเนี่ยไก่ให้สุก
เฮ็ดแบบสูตรลาบเป็ดเลยพี่น้อง
สูตรลาบเป็ดสูตรบ่าวเก่ง
ยังเป็นสีแน่ เดี๋ยว
ปาด เริ่มสุกแล้วครับที่นี่
เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่น้อง
อย่าเห็ดสุกหลายนี่บ่แซ่บ
บ้า
<laughs> บ่เป็นเนื้อติ
ไก่เด้
อ๋อไก่นึกว่าเนื้อ จักแล้วเห็นเนื้อเอาล้วนๆกินโลด
ก้อยไก่บ่ล่ะ ให้มัน ไปกินก้อย
หั่นเครื่องในนะครับที่นี่ เดี๋ยวถ่ายไก่ให้เบิ่ง
จะฮ้อนจักหน่อยเด้อ
ห้อย เอาช้อนบ่ พ่อครัว โอ้พ่อครัวคือใส่เสื้อนกอินทรีคักแต่วันนี้
สีเด้มื้อนี้อันนี้เด้คริสต์มาสเด้
โอ้ คิดมาก
กินเหล้าฝรั่ง ไปโรงเรียน
ตับ เอาตับไปร่วมกับ เนื้อนะครับ
เอาแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็สิโคเล่โคเล่นี่ ข้าวคั่วผักหอมอ่ะหอมหั่นยัง
เอามาทีหลังก็
เรียนพาไปโคราช
ปรุงก่อนนะ
แม่นขึ้นไปนั่งคุณนะไอ้บนไอ้ ของที่เราเอาผ้าไว้บนนี้ติดกระจกคนน่ะหวยอีหานี่ว่า
เอาใส่พริก
พริกพริกพริกพี่น้อง
บักเผ็ดด้วยเนาะ
บักเผ็ดใส่บักเผ็ด
เอาเผ็ดลงไป
เผ็ดเผ็ดบวก
เอาไผเอาหมากยังมาหาหมากเดือทีนี่
หมดเดือ
เดือน้อย
ยังบ่ได้อันนั้นอยู่ ยิงกับตำเมียงมันแม่นมัน สีเน่าแล้วบ่ล่ะ
มันบ่มันสิเสียแล้วติ
เน่าหรอกเกี่ยว
แม่นบ่
มันคือข้าวคั่วมันคือเม็ดใหญ่แท้
บ่พอบ่ตำ
ตำก่อนบ่วะ
บ่พอบ่ตำมันก็เม็ดใหญ่แล้ววะ โอ้ข้างในนี่มันเม็ดน้อยอยู่เลย ข้างในมันเม็ดน้อยอยู่เลย
สอดตัวปกติน่ะเอื้อยขัวไว้ซื้อตัวน่ะที่มันอยู่ในอันนั้นน่ะ
ข้าวคั่วนะครับแต่ว่าตำบ่ค่อยแหลกปานใด ขี้มือบ่ถึง ไอ้คนเมาตำเอ้ย เพิ่นจะเทียบตำหมด
ว่ามันมีตัวบ่ได้ตำก็มี ที่เราตำแล้วเราเทรวมกันเลย
อ๋อ ที่รวมไปเลย
อืม
โอ้ผงนัว
เป็นนัวเป็นนัวเป็นนัว
ผงนัวผงนัว โอ้แป้งนัว
ปลาดิ
น้ำปลาเอิ้นหยัง
มันปลา
น้ำปลาเอิ้นน่ะ
ปลา ว่าเรียนมาจากปลาดิ
บ่ บ่แม่นน้ำนัวนะ
น้ำนัวเนี่ยมันเข้มเนี่ยนะปลา
แม่นบ่ น้ำเค็มมันจัง
ว่าเขาผลิตมาจากปลาดิ ร้อน กระดูกเหนือกันเลย โอ้มันคือนี่เห็นว่ากินเหล้าอย่างฮ้อนเลย
นาว บีบลงไป
ไอ้ก็
ไปยังนั่นไปนั่นไป
เป็นฝรั่งเลยแบบนี้เนาะ
ส่วนหมอลมสลับ
หั่นหอมหั่นหอม ต้มน้ำให้เราอ่ะ เปิดเปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง
เอาเด้อบัดนี้เด้อ
เปิดเบิ้งเปิดเปิด
โอ้โอ้
โอ้ย <laughs> เปิด
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้ย โอ้
โอ้
เป็นแต่เสียบคือเขา
ย
ตีน
ตีตี
เอาทางนี้เอาคุเล่คุเล่
เอา ก็ล้นก็ล้น
ล้นล้นบ่ค่ะ
โอ้ยฮ้อน
โอ้เป็นแต่เสียบว่ะที่นี่ สิคักอยู่หรอก เอาหอมมาใส่เอา ซิมเนี้ยซิมเนี้ย
ชิมเนื้อชิม
บ่ตัวน่ะตัวน่ะซิมเนี้ย
ชิมนะ
เออซิมซิมซิม
เลยเนาะ เด้อเนาะ
เป็นได แซ่บหรือบ่แซ่บ
ก็คือแซ่บแล้ว แซ่บแล้ว
เนาะ แซ่บก็จัดที่นี่
ไปอีกหน่อย
เอาอีกเลย <laughs> แซ่บจังหวะน้ำปลาอีกหน่อยหนึ่ง
โอ้ ใส่ไปใส่ <laughs> ปิดไว้แล้วบ่ล่ะ
หมดแล้ว เออ นั่นแหละ เอาหยัง นี่มันคัก แซ่บที่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว มันเข้าเครื่องแล้ว
เมียเล่าเลย บ่กินก็บ่ได้กินแล้ว
มา ชิมใหม่อีกเทื่อหนึ่ง
คัก
คือว่านี่ แต่ว่าเอาหอมใส่ดิ
หอมมา หอมมา เออ แต่คักอยู่ที่นี่ มาเด้อพี่น้อง กินนำกันที่นี่
เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เสร็จพิธีแล้ว
เรียบร้อยแล้วบัดนี้
คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ